มื้อนี้เด็กชายตัวตุนเด็กชายดินแดนก็ตื่นมาแต่เช้าพร้อมพ่อเด้เพราะว่าหยังตีมื้อนี้ผมสิมาใส่บาตรกับพ่อครับช่วงตีสี่ของมื้อคืนแม่นบ่ฝนก็ตกดีดีหญิงแต่ว่าตื่นยามมื้อเช้ามานี่แหละค่ะบรรยากาศหลังฝนตกก็สิสดใสแต่ว่าสิจืนจื้อจักหน่อยแล้วเบิ่งนี่แม่ถอดแพมเพิร์สให้ปั๊บก็เหี่ยวแตกปั๊บแล้วเบิ่งดากเนี่ยเปียงมีแต่ขี้ดิน <laughs> ว่าเป็นหยังลูกเล่นไปเลยลุยเต็มที่ไปเลยณตอนนี้พี่มิวไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเด้อยากหัวอยากหัวลูกสาวฉันนางวางใดหูบ่อยู่ดีๆเนาะระวางรอนางขึ้นรถรับส่งนางบอกฉันวางใดหูบ่แม่แม่รู้ไหมถ้าขึ้นมัธยมไปน่ะหนูก็จะได้ไม่กินข้าวฟรีแล้วนะจะต้องซื้อข้าวกินทุกวันนะแล้วแม่ก็ต้องเพิ่มค่าขนมค่ากับข้าวให้หนูไปกินที่โรงเรียนนะฉันก็เลยหันไปถามนางว่าอ้าวแล้วแม่ต้องเพิ่มให้วันละเท่าไหร่ล่ะลูกแต่แม่เลยแต่หนูเห็นพี่ๆบางคนเขาก็บอกว่าเขาได้วันละร้อยนะแล้วมันไปรู้ได้จังไดว่าเขาได้ไปวันละร้อย <laughs> ป้าสู่กุลคิดพ่อเจ้าของตะกี้โอ้ยตะเรียนอยู่มัธยมนั่นได้ไปมื้อละยี่สิบบาทก็ถือว่ารู้แล้วเด้แต่ก็คือว่าล่ะเฮาสิไปเทียบกับสมัยตะกี้ก็บ่ได้มันคนละยุคคนละสมัยค่ะน้องมิววางได้หูบ่แม่หนูก็หนักใจแทนแม่อยู่นะยื้อสิมาทำทาว่าหนักใจแทนแม่ฉันก็เลยบอกนางว่างั้นหนูก็ต้องให้ความร่วมมือกับแม่นะลูกเวลาแม่ทำงานแม่ขายของอย่างนี้หนูก็ต้องช่วยแม่โอเคโอเคหนูจะช่วยเลี้ยงน้องแม่นบ่บุย่ามนั่นแหละเบิ่งน้องอยากแล่นเล่นน้ำเจ้าของละแล่นหนีน้อง
มันอยู่แผนกจัดซื้อค่ะอยู่ข้างล่างเลยแล้วนางก็ขึ้นมาติดต่อกับงานบัญชีบ่อยๆแล้วมื้อนั้นก็ชวนนางไปปองแปง
<laughs> หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่อ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำก็สิมาล้างรถไปแบบนี้ค่ะรถก็ไปสมบุกสมบันในการกู้มันนั่นล่ะแล้วเบิ่งบัดนี้หลานชายพวกเธอนั่นน่ะอยากมายุ่งอยากมาเล่นน้ำพอมีแต่ยางใส่บ่มีย่านเลยเด้อน่ะอยากมีส่วนร่วมในการเฮ็ดทุกอย่างเลยเด้จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ครัวบ้านๆง่ายๆสไตล์คุณนายชมพูนุชแม่ยาฉันแล้วไปหาเก็บผักใส่มาโอ้ยผักใส่ช่วงฝนตกงามคักงามแน่ผักใส่อันนี้ก็สิเกิดอยู่พุ่นค่ะอยู่หลังสวนหลังหิ้งหัวพุ่นน่ะบ่ว่าสิเป็นหัวไผสวนไผก็เก็บได้เบิดค่ะเพราะว่าผักย่างต่างหญ้าบ้านเฮาบ่แพงกันได้หญิงบ่มีการขายกันทั้งสิ้นอยากไปเก็บก็ได้แค่ขอห้องใส่กันว่าขอเก็บผักนั่นเก็บผักนี่แน่เด้อเออจังซั่นจังซี่ผักย่างต่างหญ้าบ้านเฮาน่ะส่วนมากมีแต่ขอกันบ่ค่อยได้ซื้อดอกสิได้ซื้อแน่กับหมูเห็ดเป็ดไก่นั่นล่ะมื้อนี้แม่ย่าสิเฮ็ดอีหยังว่าติก็สิเฮ็ดออมเป็ดค่ะออมเป็ดใส่ผักใส่ก่อนอื่นก็สิเอาน่องเป็ดออกจากคลังสมบัติพันปีซะก่อนหลังจากนั้นก็สิเอามาหั่นมาซอยเป็นตอนแบบนี้แม่ย่าฉันวางในหูบ่มื้อนี้ก็สิเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดพอเอาเจาะแล้วก็สิเอาตะไคร้กระเทียมบักพริกมาตำร่วมกันค่ะเสร็จแล้วก็สิใส่ลงไปไปคั่วนำกันแบบนั้นน่ะระหว่างคั่วอยู่แม่นบ่แม่ย่าฉันก็สิใส่ฉันคั่วไว้ท่าเด้แล้วแม่ย่าก็สิฟ้าวปะละปะแปบเฮ็ดหยังว่าติฟ้าวฝานบักฮุ่งค่ะมื้อนี้ก็สิคั่วใส่บักฮุ่งนำเด้ฝานบักฮุ่งแล้วก็ทิ่มเปะใส่ในถ้วยโลดค่ะโอ้บ่แม่นใส่ในหม้อ <laughs> หลังจากนั้นก็สิเติมน้ำลงไปแล้วก็สิต้มทิ่มไว้แบบนี้ล่ะแม่ย่าบอกว่าก็สิต้มไว้เปื่อยๆจนว่าเป็ดมันสุกพุ่นล่ะตัดภาพมาอีกที่นึงเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยน้องบอกแล้วค่ะการเฮ็ดกับข้าวนี่ความไวยืนหนึ่งแต่ว่าระหว่างเฮ็ดเป็ดอยู่นั่นน่ะย่าปุ่นแล้วก็เอาไก่ย่างเขาสวนกวางมาขายให้เด้แม่ย่าฉันเลยซื้อค่ะไม้หนึ่งไม้ละร้อยแล้วพอแต่เห็นไก่ย่างเขาสวนกวางในเสานี่แม่นบ่ฉันก็คิดอยากตำบักทั่วค่ะแม่ย่าก็เลยบอกว่าโอเคโอเคตำบักทั่วใส่อีกเมนูแล้วเบิ่งนี่ดินแดนน่ะกินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วก็สิมาโอนอัวหากวนผู้นั้นผู้นี้ตัวบัดนี้ตอนนี้เด็กน้อยดินแดนสิบโลแล้วค่ะพ่อสิอุ้มบ่ไหวแล้วขี้โพนี่ก็เฮ็ดเอ็ดเฮ็ดเฮ็ดเจินเทินอยู่
หนึ่ง
<laughs> ยิงฉันสิบอกให้ฟังมื้อวานเนาะน้องมิวมิวมันเล่นขายของเฮียหน่อยกับดินแดนนั่นแม่อยู่ข้างเฮียนั่นน่ะก็สินั่งเล่นดินทรายกับน้องแม่นบ่สักพักมันก็นั่งเล่นนั่งเว้าผู้เดียวว่าให้ดินแดนน่ะเป็นลูกค้าแม่นบ่นางก็เป็นแม่ค้าแล้วนางก็ถามดินแดนเว้ากับน้องไปว่าลูกค้าเอาอะไรคะน้องก็บ่รู้เรื่องรู้ราวดอกน้องก็เว้าเว้าเว้าไปมาแล้วมาเต็มนั่นล่ะนางก็เลยว่าโอเคโอเคลูกค้าเอาส้มตำใช่ไหมบอกเลยนะคะลูกค้าว่าแม่ค้าร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วเพราะว่าเขาตำส้มตำใส่น้ำปลาร้าสี่ช้อนตามสูตรสูตรดุจจ๋าพาแซ่บประสันว่ายิงเอ้ยฉันนั่งฟังฉันหัวว่าสันลูกสาวฉัน บอกแล้วลูกสองคนนี่อยู่นำกันหลายอยู่นำฉันหลายจนซึมซับไปเบิดแล้วค่ะซับของฉันน่ะนั่งเว้าไปฉันก็คิดอยากหัวแต่บ่บ่หัวแห้งได้ยานลูกอยากอายมันก็นั่งเว้าไปผู้เดียวน่ะนะมันก็บ่าบอกแล้วนะลูกค้าส้มตำสูตรน้ำปลาร้าสี่ช้อนตามสูตรของดุจจ๋าพาแซบนี่เขาเลิศจริงๆนะเขาเป๊ะมากเลยว่าซั่นว่า <laughs> มาลุ้นกันเด้อว่าลูกสามคนนี่เทิงดินแดนเทิงมิวมิวเทิงปังปังผู้ใดสิเป็นคนสืบทอดทายาทฉันแต่ว่าบอกเลยว่ามันต้องมีจักคนนั่นแหละที่ต้องเป็นครีเอเตอร์คือแม่แต่ว่าถึงเวลาอีหลีก็แล้วแต่เขาดอกว่าใหญ่ขึ้นมามันสิเป็นหยังกะซามาแต่มันเป็นคนดีของสังคมกับพ่อแล้วก็ใดๆคืออย่าขี้เหล้าคือแม่ <laughs> หยอกหยอกค่ะนี่เว้าตำป้าตำโคกเว้ามาแล้วมาเต็มไปทั่วทีบทั่วแดนตำบักทั่วของเฮาก็แล้วแล้วค่ะแนวกินในเช้านี่ก็สิมีซ้ำนี่ล่ะมีไก่ย่างเขาสวนกวางใช่ไหมมีออมเป็ดใส่ผักใส่ค่ะแล้วก็ตำบักทั่วส่วนดินแดนก็แหนขาไก่คือเก่าเพิ่นเพิดเพื่อนขึ้นอย่างนี้กับการแหนขาไก่น่ะนะตอนนี้น่ะ
และนี่ค่ะขอขอบคุณลูกค้าที่ใช้ครีมเฮาครบเซตเด้อใช้อยู่จ้าใช้ดีคักค่ะใช้มาหนึ่งเดือนแล้วหน้าดีขึ้นมากบอกแล้วค่ะผลิตภัณฑ์ที่เฮ็ดให้ผิวสุขภาพดีไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าขาวแล้วไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ใช้ไปสามวันเจ็ดวันลอกฝ้าอันนั้นคือครีมมีสารแต่ของเราไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนใช้ไปผิวสุขภาพดีแน่นอนผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อจ้า